สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดระยองเป็นวันที่ 2เวลา 9:06 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองทรงติดตามการดำเนินโครงการเกษตรนวัตซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน 154 ไร่เศษ
กลายเป็นองค์ความรู้ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตจ้ะลูก
บริเวณตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์เพื่อส่งใช้ประโยชน์ตามพระราชอัธยาศัย
ได้
เมื่อปี 2558 ต่อมาในปี 2561 มีพระราชดำริที่จะพัฒนาที่ดินเพื่อจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรสมัยใหม่แก่นักเรียนและผู้สนใจซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับหน่วยงานต่างๆดำเนินการโครงการสนองพระราชดำริตั้งแต่ปี
เทคโนโลยีจิตรลดาเป็นแหล่งปลูกแล้ว 6% แหล่งทุเรียนอนุรักษ์สายพันธุ์ 7 แปลงกาแฟร่วม
2561 ขณะนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากอาทิงานก่อสร้างอาคารและสาธารณูปโภคอยู่ระหว่างจัดทำฐานรากอาคารทั้ง 10 อาคารและเริ่มขุดน้ำบ่อน้ำบ่อที่ 2 คาดว่าจะแล้วเสร็จต้นปี 2564 งานพัฒนาพื้นที่ป่านิเวศพื้นที่ 20.45 ไร่เป็นการปลูกป่าตามทฤษฎีแบบมิยากาวากิโดยคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้คำแนะนำในการคัดเลือกชนิดไม้และให้คำปรึกษาทางวิชาการโดยปลูกกล้าไม้ป่า 3 ระดับ 79 ชนิดใช้กล้าไม้กว่า 20,000 ต้นปัจจุบันปลูกแล้วเสร็จทั้งหมด ด้านการพัฒนาพื้นที่ปลูกแปลงไม้ผล 40 ไร่ปัจจุบันปลูกแล้ว 31 ไร่แบ่งเป็น 8 แปลงย่อยแล้วเสร็จ 6 แปลงย่อยได้แก่แปลงปลูกมะม่วงพระราชทานพันน้ำดอกไม้สีทองปลูกร่วมกับขนุนแปลงปลูกมังคุดแปลงปลูกไม้ผลผสมผสานมะม่วงและลองกองแปลงปลูกเงาะแปลงปลูกทุเรียนพันธุ์การค้าและแปลงปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าแซมระหว่างแถวต้นยางพารา ส่วนอีก 2 แปลงย่อยได้แก่แปลงทุเรียนอนุรักษ์เช่นพันธุ์เม็ดในยายปรางซึ่งใกล้สูญพันธุ์ผลมีขนาดเล็กเนื้อหนาละเอียดรสชาติหวานมันและแปลงปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าและอาราบิก้าแซมระหว่างแถวต้นมะม่วงหิมพานต์นั้นอยู่ระหว่างการดำเนินการ สำหรับการพัฒนาพื้นที่แปลงไม้ผลบริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนอาทิการสนับสนุนแหล่งน้ำดิบเพื่อการเกษตรโดยสำนักงานกปร.และกรมชลประทานการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพดินโดยกรมพัฒนาที่ดินการปลูกไม้ผลเศรษฐกิจภาคตะวันออกสมุนไพรและกาแฟโดยกรมวิชาการเกษตรการยางแห่งประเทศไทยนำนวัตกรรมหมวกหรือร่มกันฝนยางพาราไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยเฉพาะฤดูฝนทำให้ยางพารามีคุณภาพดี การส่งเสริมเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรให้กับชุมชนและเยาวชนโดยกรมส่งเสริมการเกษตรการสนับสนุนการเรียนการสอนหลักสูตรเกษตรนวัตโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.และโรงเรียนกำเนิดวิทย์และการจัดทำ solar floating เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้ระบบปั๊มน้ำโดยบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน โอกาสนี้เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารฟังบรรยายและเรียนรู้ทรงเป็นประธานการลงนามความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัต บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้
ทรงพระกรุณาเสด็จพระกับสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น
และต่อยอดศักยภาพในด้านการศึกษาและวิจัยร่วมกัน
แห่งนี้
ในการพัฒนานวัตกรรมทางด้านการเกษตร
ในปีพุทธศักราช 2500
และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ โดยศูนย์แห่งนี้จะเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนด้านเกษตรกรรม ที่นำเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เข้ามาช่วยทำให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต และเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบแก่เกษตรกรในจังหวัดระยองและผู้สนใจ เพื่อนำไปพัฒนาพื้นที่การเกษตรของตนต่อไป เวลา 13:38 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวังจันทร์วิทยาตำบลชุมแสงทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนสาขาวิชาเกษตรนวัตและทอดพระเนตรฐานการเรียนรู้เกษตรนวัต 5 ฐานประกอบด้วยฐานการเรียนรู้โรงอบอเนกประสงค์พาราโบลาโดมที่ออกแบบให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการแปรรูปอาหารที่ต้องการเก็บรักษาและคงความสะอาด อาทิ การทำถุงหอมสมุนไพรและชาสมุนไพร ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรงที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดจันทบุรี โดยเริ่มเลี้ยงผึ้งชันโรงสายพันธุ์ขนเงิน 12 รัง เมื่อเดือนตุลาคม 2562 โดยผึ้งชันโรงสามารถช่วยผสมเกสรได้ดี และมีผลผลิตที่สามารถนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า ภายใต้ชื่อวังจันทร์ชันโรง อาทิ หอมชื่นใจ สมุนไพรไข่ผึ้ง สบู่สมุนไพรน้ำผึ้ง และน้ำผึ้งชันโรง ฐานการเรียนรู้การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ที่ใช้การตอนกิ่งและการเสียบยอด
ข้าพระพุทธเจ้าและเกษตรกรโรงเรียนวังจันทร์วิทยาคือ
สามารถบังคับให้มะนาวออกผลนอกฤดูหรือได้ตลอดทั้งปี
ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชนโรง
ฐานการเรียนรู้เตาน้ำส้มขวัญไม้ขนาด 200 ลิตรที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเตาแบบดั้งเดิม
ได้รับสนับ
ฐานที่ได้มีประสิทธิภาพดีที่เท่าน้อย
และสายสกัดผลผลิต จำหน่าย
และมีผลพลอยได้คือน้ำส้มขวัญไม้ที่นำมาใช้ในการเกษตรไล่แมลงศัตรูพืช และทำน้ำยาอเนกประสงค์ ฐานการเรียนรู้แปลงผักยกแคร่
ข้าพระพุทธเจ้านางสาวธัญพิพลมาศเป็นที่
เนื่องจากในแปลงผักเป็นดินเหนียวมีน้ำท่วมขัง จึงใช้การปลูกบนแคร่เพื่อป้องกันโรคในดิน
สมาชิกศูนย์และเกษตรกรโรงเรียนวังจันทร์เจ้าค่ะ
โดยเมล็ดพันธุ์ที่นำมาปลูกได้มาจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ซึ่งมีความทนทานต่อโรค และสามารถเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์รุ่นต่อไป อาทิผักคะน้า พริก มะเขือ ผักชี สำหรับสาขาวิชาเกษตรนวัตเป็นหลักสูตรที่สร้างนวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรม เน้นการปฏิบัตินำทฤษฎี สนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการอนุรักษ์และส่งเสริมด้านการเกษตร เน้นส่งเสริมด้านการศึกษาให้กับชาวอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง เป็นการต่อยอดอาชีพจากผู้ปกครอง โดยพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้านการเกษตร ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาจากกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งนักเรียนที่จบสาขานี้จะได้รับวุฒิการศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลักสูตรอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพควบคู่กัน ปัจจุบันมีนักเรียนศึกษาสาขาวิชาเกษตรนวัตในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 1 และ 2 รวม 33 คน เวลา 14:56 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านนายไพศาลบุตรน้ำเพชรผู้ใหญ่บ้านบ้านคลองไผ่หมู่ 3 ตำบลชุมแสงอำเภอวังจันทร์ซึ่งเป็นสมาชิกโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตรกิจกรรมส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารระดับชุมชนภายใต้แนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่กรมส่งเสริมการเกษตรร่วมกับสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองและสำนักงานเกษตรจังหวัดระยองเข้ามาให้ความรู้สร้างทักษะในการดำเนินงานส่งเสริมเคหกิจเกษตรเพื่อความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชนของเกษตรกรโดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการ 31 ครัวเรือนซึ่งนายไพศาลเป็นหนึ่งใน 5 ครัวเรือนต้นแบบของบ้านคลองไผ่หมู่ 3 และหมู่ 8 เริ่มดำเนินการในปี 2562 ในพื้นที่ 30 ไร่ ปลูกยางพาราไม้ผลเช่นทุเรียนลองกองมังคุดและขนุนรวมทั้งปลูกพืชผสมผสานพืชผักสวนครัวและเลี้ยงไก่ไข่ผลผลิตที่ได้นอกจากจะนำมาบริโภคภายในครัวเรือนยังสามารถแบ่งปันแลกเปลี่ยนและจำหน่ายที่ตลาดนัดชุมชนตลอดจนเป็นแหล่งอาหารเก็บสำรองอาหารเมล็ดพันธุ์ของครัวเรือนและชุมชนโดยมีหน่วยราชการมาให้ความรู้ด้านการถนอมและแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้เสริมแก่สมาชิกอาทิการทำเผือกขนุนและมันทอดชาดาวเรืองและผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชันโรงส่งผลให้สมาชิกสามารถลดรายจ่ายเฉลี่ยครัวเรือนละ 400 บาทต่อเดือนและเพิ่มรายได้เฉลี่ยเดือนละ 1,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งมีการขยายผลถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะต่างๆให้กับผู้สนใจเพื่อให้เกิดเครือข่ายการดำเนินงานสร้างความมั่นคงด้านอาหารครัวเรือนและชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป